สวัสดีครับผม สวัสดีสหายทุกท่านครับผม สวัสดีเช้าวันจันทร์ ที่ทุ่งนาพาฝันนะครับพี่น้อง
ทุ่งนาพาฝัน
อ่า
สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
ก็พาพี่น้องนะครับ ชมบรรยากาศนะครับยามเช้าๆนะครับ
ปลูกเพื่อ
วันจันทร์นะครับ
เศรษฐกิจพอเพี
ที่ทุ่งนาพาฝันพี่น้องนะ
ยง
วันนี้ก็นะครับ
แบ่งที่ดินทรัพย์สิน
ข้าราชการชั้นผู้น้อยนะครับ
ทำกิน อย่างพอเพียง
ออก
บนพื้นฐา
ลาออกจากราชการทหารนะครับรบพิเศษนะครับ
น
มาเดินตามรอยพ่อ
ของทางสายตา
วันนี้ก็นำบรรยากาศยามเช้าๆมาฝาก
สร้างฝันด้วยตัวเอ
ครับ
ง สติปัญญา
เช้าวันจันทร์พี่น้อง
ความภาคเพียรนำพาไป
วันนี้ก็ทานกาแฟนะครับ ชมลูกสาววิ่งครับวัน่นี้
สู สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน
บรรยากาศยามเช้าๆอยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสที่ทุ่งนาพาฝันนะครับข้าราชการชั้นผู้น้อยลาออกจากราชการนะครับ
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่า ง เสริมสร้างรายได้
มาเดินตามรอยพ่อพี่น้อง ไม่มีสุขใดไหนเล่าเท่าสุขที่เราได้เป็นนายตัวเองพี่น้องเนาะ
ความสุขทางใจ จ่าสวัยคอยนำพา
ถึงแม้เรานะครับ คนบางท่าน
ไปศึกษา
อาจจะมียศมีอำนาจนะครับร่ำรวยเงินทอง้มี
หาความรู มุ่งสู่
เป็น สิบล้านยี่สิบล้านนะครับพี่น้อง
เกษตรพอเพียง
ท่านมีเงินมากมายนะครับ
แหล่งเรียนรู้ชุมชน
แต่มีคนด่ามีคนสาปแช่งมีคนไม่ นะครับมีคน
วิธียั่งยืนในน้ำมีปลา
ไม่เข้าใกล้ ไม่ไปหานะครับ ท่านหาความสุขไม่ได้หรอกครับ
ในน้ำมีข้า
เนาะ เป็นความสุขที่ไม่ใช่ความสุขที่ยั่งยืนนะพี่น้อง
ว บันทึกเรื่องราว
แต่จ่าไว้นะครับ
จากสวัย
ไม่มีเงินทองมากมายหรอกครับพี่น้อง
ให้จดจำ
ไม่มีเงินฝาก
สิบกว่าปี
แสนหนึ่งพ่อจ่าไว้ยังไม่มีเลยพี่น้อง
รับใช้ รั้วของชา
แต่จ่าไว้ก็
ติ
รวยเลยพี่น้องรวยความสุขพี่น้องเนาะไม่ต้องเป็นทาสของใครครับถึงแม้จะเหนื่อยหน่อย
เสียสละ อดทนคอยรักษา
เราก็นะครับมีความสุข
คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา
เอาวิ่งวิ่งวิ่งลูกสาววิ่งลูกเร็วเร็วเร็วจะเดินทำไม
ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา
ตอนนี้ลูกสาววิ่งที่ทุ่งนาพาฝันนะครับ
แบกเป้ตลอดมา
ออกกำลังกายนะครับ
สองมือยังถือปื
จิบกาแฟนั่งดูลูกสาวพี่น้อง นะไม่มีสุขใดนะครับ
น มาถึงวันนี
นี่คนเล็กครับคน้โตเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วครับพี่น้อง
ที่ได้กลับ สู่สามัญ
ข่าวล่าสุดนี่เหรียญทองแดงเอเชียเอชิงแชมป์เอเชียนะครับกลับมาแล้วครับพี่น้อง
ขอเดินตามฝัน เดินตามรอยพ่อ
อันนี้ตัวเล็กบอกว่าพี่สาวไปขนาดนี้
จะสานต่อ
หนูต้องไปไกลกว่าพี่ นะครับ ตัวเล็กบอกนะครับ
ไปให้ถึงฝัน
วันนี้ก็โอ้โห นะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้องชมบรรยากาศนะครับ พี่น้องเด้อ ยามเช้าๆ
ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้าก็ตาม กับผม จ่าสิบเอกไสวไกรศรี จะขอสืบสาน ตำนานเดินตามรอยพ่อ เศรษฐกิจพอเพียง จนกว่าชีวิต จะหาไม่ ครับ
นี่แหละครับบรรยากาศนะครับ ยามเช้าๆที่ทุ่งนาพาฝันนะครับ วันน
สติปัญญา
ลูกสาววิ่ง นะครับออกกำลังกายนะครับวันนี้ว่านะครับ
ความภาคเพียรนำพาไปสู่
ให้ดูชมบรรยากาศนะครับ
สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน
ชมบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องนะ
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่า
ขอบคุณสายทุกท่านนะครับที่ เอฟ ซี นะครับ
ง เสริมสร้า
จ่าไหวทุ่งนาพาฝันแล้วก็ติดตามอย่าลืมกดติดตามครับ
งรายได้ ความสุขทางใจ
ทุ่งนาพาฝันมีทุกสิ่งสรรให้คุณเลือกนะครับ
จะสวาย
อาจจะมีอะไรที่นะครับ
คอยนำพา
โหดมันฮาแล้วก็เต็มไปด้วยสาระพี่น้องนะ
ใฝ่ศึกษา
มาฝากฝังกันนะครับพี่น้อง
หาความรู้มุ่งสู่
ขอบคุณครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ
เกษตรพอเพี
จ่าไหวทุ่งนาพาฝันก็จะ
ยง แหล่งเรียนรู้ชุมชน
คงจะยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
ถ้ายัง เอฟซี แล้วก็ติดตามก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องนะ ไปดูเล่นนะครับพี่น้องนะ
บันทึกเรื่องราว
ชีวิตข้าราชการชั้นผู้น้อยนะครับ
จ่าสวาย
ออกจากข้าราชการนะครับ
ให้จดจำ
เพื่อที่จะเดินตามรอยพ่อนะครับไม่ต้องมีเงินทองมากมายนะครับขอให้มีความสุขก็พอแล้วพี่น้อง
สิบกว่าปี รับใช้
ท่านมีเงินทองมากนะครับ
รั้วของชา
ท่านไม่มีใครเข้าไปใกล้บ้านเลยท่านเลยเนี่ยไม่รู้จะคิดยังไงแล้วพี่น้อง
ติ เสียสละ
นี่แหละครับ
อดทนคอยรักษา
ความหวังนะครับ เยาวชนนะครับทีมชาติไทยคนต่อไปนะครับพี่น้อง
คอยคุ้มภัยให้ชาติประชาถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา
นี่แหละครับก็เริ่มต้นจากอย่างนี้แหละครับ ถึงจะได้ดีครับพี่น้อง นี่แหละครับ ทุ่งนาพาฝันเรานะครับ
แบกเป้ตลอดมา สองมือยังถือปื
ถึงแม้จะเป็นสถานที่ที่นะครับไม่หรูหรานะครับแต่ก็นะครับมีความสุขครับผม
น มาถึงวันนี
โอเค้ครับผมนะ
ที่ได้
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อน
กลับ สู่สามัญ
พี่น้องนะ
ขอเดินตามฝัน
สวัสดีครับ
เดินตามรอยพ่อ จะสานต่อ ไปให้ถึงฝัน จะสานต่อ เดินตามรอยพ่อ ให้ถึงฝัน